เอ้ชุติมาเปิดธุรกิจใหม่แบบสับๆใครว่าหมดตัวให้มาดูเลยค่ะคุณแม่ขา เอ้ชุติมาเปิดธุรกิจใหม่แบบสับๆใครว่าหมดตัวให้มาดูเลยค่ะคุณแม่ขา หลังจากเป็นศึกมหากาพย์ใหญ่โตสำหรับเอ้ชุติมานยนากับอดีตแฟนเด็กฟรองสุภกิจประสงค์ แถมยังโดนแม่ฝ่ายชายดูหมิ่นดูแคลนว่าเอ้หมดตัวล่าสุดเอ้ชุติมาได้เปิดตัวอีกหนึ่งธุรกิจแบบสับๆด้วยการร่วมหุ้นร้าน3 วัน 2 คืนไปเลยโดยเอ้ชุติมาอธิบายว่าเป็นร้านในฝันมากเพราะว่าชอบร้านที่เป็นเพลงยุค 90 ซึ่งมันหาฟังยากมากในเมืองภายในกรุงเทพจะฟังที่นู่นไปทองหล่อ มันก็ไกลบ้านเราก็เลยมานั่งคุยกับน้องเจ้าของ3 วัน 2 คืนว่าเรามา rebrand ร้านเรา แล้วเปิดเป็น 90 ดีไหมให้รุ่นรุ่นเราได้ฟังกันเพราะมันหาฟังยากจริงๆแล้วเรามั่นใจว่าคนยุค 90 จะต้องเฮมาที่นี่หมดเพราะว่าเพลงมันไม่ตกรุ่นเพลงความหมายดีแล้วเราก็จะขึ้นร้องเพลงด้วยเราจะขึ้นโชว์ตัวที่นี่ด้วยโชว์เปิดไปเลยเปิดอะไรดี คนจะได้คิดว่าโอ้ยไม่มีเงินค่ะคุณแม่คะหนูไม่มีเงินค่ะแต่หนูเอาเงินไปต่อยอดหมดแล้วค่ะ หนูเปิดคลับทอมโฮสหนูเปิด3 วัน 2 คืนเป็นร้านยุค 90 แล้วหนูก็จะเปิดคาราโอเกะต่ออีกด้วยนะคะคุณแม่ขาเงินทองจะไม่รั่วไหลไง เพราะว่าถ้าเก็บเงินไว้กับตัวเองก็จะให้เขาหมด ตอนนี้เอาเงินไว้ที่ตัวเองแล้วก็มาต่อยอดตามร้านต่างๆ เพราะว่าการต่อยอดแบบนี้ยังไงมันก็ได้กลับมาแล้วก็คุ้มค่ากว่า เอ้บอกอย่างอารมณ์ดี นอกจากนี้เอ้ชุติมายังบอกอีกว่าธุรกิจล่าสุดนี้เธอไม่กลัวมีปัญหา เพราะว่าเพื่อนที่ทำธุรกิจด้วยกันเป็นเพื่อนที่ทำกลางคืนมาตลอด ซึ่งเหตุผลจริงๆคืออยากจะเก็บเงินอยากทำงานแล้วเป็นคนชอบด้านนี้อยู่แล้วชอบฟังเพลงชอบเต้นชอบสนุกชอบ entertain เพราะว่าตอนกลางคืนก็นอนไม่ค่อยหลับอยู่แล้ว แล้วแฟนก็ไม่มีให้กอดไม่มีไออุ่นจากใครเลยก็ประกาศหาแฟนไปในตัวเพราะว่าโสดมากเลย ก็คือถ้ามีแฟนใหม่ต้องทำงานเราขอเถอะค่ะคนใหม่นะคะไม่ต้องช่วยใช้เงินอย่างเดียว ช่วยทำงานด้วยช่วยใช้เงินไม่ว่าแต่มาทำงานกับฉันด้วยช่วยให้มีค่านิดนึงฉันจะได้ไม่เหนื่อยมากกว่านี้ เอ อธิบายเพิ่มเติมส่วนในเรื่องของสเปคที่ชอบเธอยังยืนยันว่าเป็นเด็กเหมือนเดิมไม่เปลี่ยน target เราชอบผู้ใหญ่ไม่เป็นตอนนี้ผู้ใหญ่มาจีบเยอะมากขอบคุณนะคะแต่บอกตรงๆนะคะไม่ชอบคนอายุเยอะคืออายุเยอะคำว่า40 up ก็เยอะแล้วนะ ชอบอยู่ในเกณฑ์เดิมค่ะ 23-32 ได้อยู่แต่การคัดก็จะเข้มข้นมากคือตอนนี้เลี้ยงแบบบุฟเฟ่นะคะ ใครมาเช้าชามเย็นชามเงินอย่าหวังนะคะว่าจะไปฝากไว้ที่แบงก์อีกโนค่ะ เพราะว่าตอนนี้เงินไม่เหลือแล้วเอาเงินไปต่อยอดทำร้านหมดแล้ว ส่วนตอนนี้เพื่อนๆก็คอยสกรีนสุดฤทธิ์ช่วยมากๆเลยคือจะมีใครสักคนมาจีบ เพื่อนจะต้องไปกินข้าวด้วยกันก่อนกินเสร็จแล้วเหยียบเท้าใต้โต๊ะคนนี้ผ่านหรือไม่ผ่าน เอ๊ เล่าให้ฟังอย่างอารมณ์ดีหน้าตาสดใส